อันนี้อะไรอ๋อโอเค มันจะดูยื่นออกมาจากใบหูมากกว่ารุ่นที่2 ขนลุกเลยอะท่อนฮุกนี่คือแบบแม้ไม่ได้ใส่สมาร์ทวอชคุณก็สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจคุณได้ค่ะ ถึงเวลาของหูฟังใหม่กับ AirPods Pro 3 นะคะ ที่ซีได้ไปลองมาแล้วตอนการเปิดตัวที่ Apple Park บอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากกว่ารุ่นก่อนหน้าแบบสุดๆ ทั้งประสิทธิภาพในการฟัง ทั้งเรื่องของการตรวจวัดสุขภาพก็มาทำไมต้องเจ๋งเบอร์นี้ เดี๋ยวตอนนี้เล่าให้ฟังเลยค่ะ เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ มาง่ายๆ ดื้อๆกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเป็น original อยู่แล้วปกประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่า AirPods Pro นะจ๊ะโอเค เพิ่งซื้อ Pro 2 ให้คุณแม่ไป ตอนนี้ Pro 3 ก็ออกมาซะแล้วนะคะอ่ะ มาแกะกันเลยนะ ปึ้ง ปึ้ง ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะป้าบ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้อะไรอ๋อโอเค แถมจุกมาให้นะคะว้าว 2XS มี XS S แล้วก็ L ค่ะ นี่จุใจกันไปเลย เขาบอกว่ารุ่นนี้จะสามารถเหมาะกับรูหูเรา แต่ว่าตอนที่ซีไปลอง test ที่ Apple Park อะซีรู้สึกว่าซีใส่แป๊บเดียวมันยังไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรืออะไรนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคใส่สบายดีนะคะ แต่ว่าเป็นคนไม่ชอบ in-ear ถ้ารุ่นนี้สามารถทำให้ซีใส่ in-ear ได้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีไซน์ดีขึ้น อ่ะ นี่คือหน้าตาของ AirPods Pro 3 ค่ะ ส่วนนี้ค่ะ เอื้อมมือไปหยิบ หน้าตาของ AirPods Pro 2 ค่ะ เหมือนกันเดียวเลย แต่น้องเขาเล็กกว่านิดนึงเห็นปะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เตี้ยกว่านิดนึงด้วย เห็นไหมแต่คือต้องบอกว่ามองด้านข้างแบบนี้นะคะ รูปร่างก็คือคล้ายๆเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเพียงแค่ขนาดของมันนะคะ ที่แตกต่างจากเดิมนะคะ ก็คือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็ ปุ่มหายไปนะคะ ด้านหลังนี้ไม่มีปุ่มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ รุ่น 2 มันยังมีปุ่มอะไรให้กดอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อมีไฟตรงนี้นะคะ ไม่มีปุ่มเพื่อ pairing แล้วนะ ใช้การแตะด้านหน้าเคสแทนนะคะ แตะ 2 ครั้งค่ะ เข้าสู่สถานะการ pairing mode นะคะ พอเคสไม่มีปุ่มก็ทำให้รองรับการกันน้ำกันฝุ่นมากขึ้นในระดับ IP57 เป็นครั้งแรก รวมไปถึงตัวหูฟังด้วยนะคะ ตัวก้านหูฟังเนี่ยนะคะ นี่ค่ะเขามีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่เข้ากับรูหูของคนมากยิ่งขึ้น Apple บอกว่ามีการสแกนถ่ายรูปใบหูคนมากกว่า 10,000 ภาพ และไปวิจัยร่วมกันกับคนเนี่ยมากกว่า 100,000 ชั่วโมง ซึ่งได้ดีไซน์ใหม่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตอนซีใส่อะซีเห็นคอมเมนต์คนใน TikTok กับ IG บอกว่าทำไมมันดูโดเดโดเดนะคะ เดี๋ยวซีลองใส่ให้ดูค่ะ มันเป็นของซีขี้หูเป็นของซี นี่โดเด้ไหม เห็นปะมันจะดูยื่นออกมาจากใบหูมากกว่ารุ่นที่ 2 ซึ่งเดี๋ยวซีใส่เทียบกันให้ดูเอาหูขวาออกนะคะ เอาหูขวารุ่นที่ 2 มาใส่ รุ่น 2 รุ่น 3 แต่รู้สึกว่าอันนี้มันก้านมันดึงออกมาอีกนิดนึงเห็นปะ รู้สึกมันชี้ออกมานะคะ <laughs> เหมือนเอาหลอดมายัดหู <laughs> อันนี้เหมือนเอาหลอดมายัดหูมากรุ่นที่ 3 นะคะ ส่วนนี่นะคะ ด้านนี้คือรุ่นที่ 2 ซึ่งรอบนี้ Apple ใส่ใจรูหูเรามากขึ้นมีจุกหูฟังมาให้เราถึง 5 ไซส์ด้วยกันนะคะ คือ 2XS XS S M L นี่ใส่อยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวเองไซส์ไหนเช็คได้ที่ Ear Tip Fit Test ในเมนูของ AirPods ในโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณเลยค่ะ รอบนี้นอกจากการใส่ใจรูหูของเราแล้วนะคะ Apple ยังปรับให้จุกหูฟังนะคะ มีโฟมอยู่ด้านในเพื่อการบล็อกเสียงที่ดีขึ้นอีกด้วย ขนาดยังไม่ได้เปิดโหมดตัดเสียงก็รู้เลยค่ะว่าเสียงรบกวนน้อยกว่าเดิมเลยค่ะ ซึ่งสายฟังเพลงน่าจะคุ้นเคยกับจุกหูฟังโฟม ที่ต้องบี้บี้บี้นะคะ แล้วค่อยใส่เข้าไปในหู แต่มีปัญหาเรื่องความคงทนแล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึง รวมไปถึง Apple เองก็ยังปรับให้รูระบายอากาศที่อยู่บนตัวหูฟังนั้นมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ช่วยให้การใส่ in-ear นานๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเราอึดอัดน้อยลง ใส่บนเครื่องบินที่มีแรงดันสูงก็จะสบายหูมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบอันที่น่าสนใจนะคะ ฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของ AirPods Pro 3 รอบนี้เลยก็คือ จุดเล็กๆบนหูฟังค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ อยากจะให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน คุณจะเห็นว่ามีจุดจุดจุดนี่ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจที่เล็กที่สุดของ Apple ด้วยการใช้แสงอินฟราเรด 256 ครั้งต่อวินาที นะคะทำให้เรารู้ heart rate ขณะออกกำลังกายด้วยหูฟังค่ะทุกคน แม้ไม่ได้ใส่สมาร์ทวอชคุณก็สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจคุณได้ค่ะ AirPods Pro 3 นะคะ รองรับมากกว่า 50 กิจกรรมด้วยกันตั้งแต่การวิ่งว่ายน้ำตีกอล์ฟผ่านแอปพลิเคชัน Fitness ซึ่งทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น แถมยังรองรับ Workout Buddy ค่ะ โค้ชพ่นใส่หูของเรานะคะ จึงเป็นโค้ช AI ที่ทำงานได้เช่นเดียวกันกับ Apple Watch อีกด้วยค่ะ แจ่มไหมล่ะคะฮะอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆคนแบบคุณซีมันเป็นยังไงมันดีไหมนะคะ อันนี้ก็คือทดสอบไปบ้างแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ทำไปก็คือ Live Translation แปลภาษา Real Time รองรับแค่ 5 ภาษาก่อนในปี 2025 ทำไมมันยังไม่มาคะภาษาไทย แต่หวังใจไว้นะคะว่าปีหน้าเขาจะมานะคะ เพราะว่าปีนี้ก็น่าจะมีทยอยอัปเดตมาในช่วงไตรมาสสุดท้ายอีกสักแบบภาษา 2 ภาษาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปค่ะ Apple Claim ค่ะว่านี่คือหูฟัง In-Ear ไร้สายที่ตัดเสียงดีที่สุดในโลก โลกของใครไม่รู้แต่ที่รู้ว่าในโลก <laughs> ขนาดนั้นเลย ต้องลอง test ดูหน่อยแล้ว มาเรามาเชื่อมต่อก่อนนะคะ เปิดฝาไว้เท่ากับเปิดใจแล้ว นี่เชื่อมไปเลยกับ iPhone 17 สีเขียวของซีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสียง noise เนี้ยประมาณกี่เดซิเบลด้วย ประมาณ 70 เดซิเบลนะคะ เดี๋ยวซีกดหูค้างไว้นะคะ ได้ยินเสียงซ่าๆอยู่นิดนิดนึงปลายๆอ่ะ ตอนนี้มา adaptive ละ <laughs> พูดแล้วมันจะเป็น adaptive คือเริ่มเปิดให้หูโปร่ง โอเคเลยค่ะ ผ่านค่ะ ส่วนตัวซีแล้วถ้าฟังอยู่ในเสียงรบกวนประมาณ 68 หรือ 70 เดซิเบลเนี่ย จะ Pro 2 หรือ Pro 3 อาจจะไม่ได้เห็นการแตกต่างกันมาก ๆ ขนาดนั้นสำหรับ noise cancelling แต่เชื่อว่าสูงไปกว่า 70 เดซิเบลเนี่ยรู้สึกแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเงียบอะมันตัดได้แบบ กริบส่วนเรื่องคุณภาพเสียงนะคะ จากการทดลองใส่ฟังเพลงอยู่บน Apple Music แบบปิด Spatial Audio หรือว่า Dolby Atmos เพลงใหม่ Taylor Swift อัลบั้ม The Life of Showgirl เนี่ยนะคะ พบว่าความรู้สึกซีนะคะ มันมีเบสที่หนักกว่าเดิมมากกว่าเดิมก็คือตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ในหูเลยค่ะ เมื่อเทียบกับรุ่นที่ 2 ให้character เสียงแบบกลางๆสำหรับใครที่ชอบฟังสนุกสนุกคิดว่า AirPods Pro 3 น่าจะถูกใจหลายคนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ส่วนเรื่องคุณภาพของเสียงไมโครโฟนนะคะ เดี๋ยวซีเทียบกัน 2 รุ่นค่ะ และนี่ก็คือซีก็พูดอยู่ใน AirPods Pro 2 นะคะ ใช้ไมโครโฟนจากหูฟัง AirPods Pro 2 ดูนะคะ พูดพูดพูดดูเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นโหมด Standard นะคะ ไม่ใช่โหมด Voice Isolation แต่ก็คิดว่าน่าจะ flow พอสมควรนะ โอเคไหมอะ แต่อันนี้ยังจะมีเสียง ambient อยู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ค่ะ AirPods Pro 2 นะคะ ตอนนี้เข้าสู่โหมด Voice Isolation นะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือเราต้องกดไปที่วิดีโอนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเลื่อนแท็บ Control Setting ลงมานะคะ ตรง Control Center นะคะ แล้วก็กดไปที่การถ่ายให้มันเลือกเป็นการใช้จากไมโครโฟนของหูฟัง AirPods Pro 2 นะคะ ตอนนี้โหมดเป็น Voice Isolation รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าชัดไหมคะ และตอนนี้นะคะ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นะคะ ก็คือเสียงที่ถูกอัดจากหูฟัง AirPods Pro 3 ค่ะ ได้ยินชัดเจนกันไหมคะทุกคน ซีกำลังแบบว่าเฮอ AirPods Pro 3 ของซีอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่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 นะคะ และนี่ก็คือการอัดเสียงด้วย AirPods Pro 3 นะคะ เป็นโหมด Voice Isolation นะคะ โหมดแยกเสียงค่ะ เป็นไงคะ เสียงซีดีขึ้นไหมคะ แต่นะทุกคนแต่มันก็มีเรื่องที่ถูกลดสเปคไปด้วยในรอบนี้นะคะ ก็คือ Apple เนี่ยเขาเคลมอายุการใช้งานในโหมดเปิด ANC ร่วมกับเคส เปิดด้วยกันนะ ใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วจะได้สูงสุดตั้ง 30 ชั่วโมง ซึ่งตัวเลขที่น้อยลงมีผลมาจากอะไรใช่ไหมคะ มาจากแบตในเคสที่มีขนาดที่ลดลงด้วย ทั้งที่เคสใหญ่ขึ้น get ไหม ใครใช้ AirPods Pro มาตั้งแต่รุ่นแรกนะคะ นี่ก็เรียกว่าผ่านการพัฒนามา 6 ปีแล้วนะคะ ได้เวลาเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะซีว่ารอบนี้เขาก็ทำการอัปเกรดมาเยอะเลยใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น เหมือน Apple รู้ค่ะว่าคนกำลังออกกำลังกายยุคนี้เนี่ยมักจะพกหูฟังติดไปด้วยเสมอนะ เพราะว่าเราจะรู้สึกแบบว่าฟิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในการฟังเพลงตุ้มๆนะคะ ปีนี้ Apple ทำราคา AirPods Pro 3 ดีขึ้นด้วยค่ะ อยู่ที่ 8,490 บาท ถูกลงกว่ารุ่นก่อนหน้า <laughs> ก็คือ 500 บาท สามารถสั่งซื้อได้แล้วเลยนะตอนนี้ผ่านเว็บไซต์ Apple Store Online หรือว่าหน้าร้าน Apple Store ทั้ง 2 สาขาได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ซีรู้นะคะว่า ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะ กดเลยนะ